เหมือนโดนแกล้งอะเอาจริง
วันแรกไม่หนักห้ายี่สิบโล
ไอ้เยี่ยยศหนักเลยสำหรับผม เออไม่ไหวแล้ว
ห้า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 มามามาต่อ ยี่สิบวิผ่านครับ
เออ โอ้ย สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับเที่ยวไปเต้นไปวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับแต่เราจะพาทุกคนนะครับ ชวนกันไปออกกำลังกายไปกันจ้ะ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่เมเจอร์ นนทบุรีแล้วนะครับเราจะมาลดน้ำหนักกันดูดิว่า หุ่นพังๆแบบนี้นะครับ จะ ใช้เวลานานแค่ไหนหรือจะไหวหรือเปล่าพยายามไม่ดูเรื่องน้ำหนักนะครับแต่เราจะดูเรื่องสัดส่วน เพื่อนๆครับตอนนี้เราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่ท่านนั้นกันไม่รู้มาหรือยังนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาอยู่ตรงไหนและเขามาหรือยังและ เขาคือใครไปกันครับ นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น มาแล้วมาแล้วไป
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะอะไร
โคตรมั่วเลยอ่ะมาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันครับเดี๋ยวให้เฮียเขาจัดการผมทั้งหมดผมทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับเห็นหุ่นแล้วโคตรอุบาทเลยไปลุยกัน
มา อ่า โอเค
อันนี้คือเป็น machine ที่ไว้สำหรับเล่นอกกลางนะครับทุกคนเวลาเวลาขึ้นบาร์ใช่อกกลางมัดใหญ่สุดของอกครับ
อกกลางคือตรงนี้
กดลงเวลานั่นพร้อมกดกดศอกลงข้างล่าง เก็บศอกนิดนึงอย่ากางอย่างนี้ครับแล้วดันบาร์มาอันตราย
หนีบจักรแล้ไว้
อ่าหนีศอกหนีศอกนิดนึงพร้อมยืดอกแอนอก แล้วก็ดันออกไปหายใจออก ดึงบาร์ลงหายใจเข้า มุมศอกมุมเดิมตลอดครับ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เซตหนึ่งสิบสองครั้งประมาณนั้น
โอ้โห
กำลังสวย
อ่าน้ำหนักแรกที่พี่วิทย์เลือกและก็แนะนำให้ครูชิงนะครับในการเล่นบริหารวันนี้ upper body แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี lower body อีกนิดนึงก็คือ upper เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อแผ่นอกก่อนเป็นอกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คืออกกลางก่อนด้วยการเล่นที่ machine อ่ามันสามารถลดน้ำหนักได้ตามชอบข้อดีของ machine คือมัน fix fix มุมกล้ามเนื้อทำให้คนผู้เล่นใหม่ๆครับที่ยังเป็น begin เนี่ยเคลื่อนไหวมุมที่ถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์
อันหน้าอก
อ่าถูกต้อง
หนีบจักรแล้
หลังล่างจะไม่ติดถูก
หลังล้างไม่ติดหนีบจัก
ศีรษะพิงเบาะครับแอนอกยืดไว้เพื่อทำให้อกทำงานตลอด
รแล้พิงออก อ่าอย่างนี้หนีบหนีบจักรแล้ไว้อย่างนี้ไม่ได้เพื่อนที่พี่วิทย์บอกแล้ว
พอเราเพสออกมา ใช่เจ็บไหล่ใช่ถูกต้อง
อย่างนี้ แล้วก็หายใจเข้า
อ่าแล้วก็ดันออกหายใจออกครับ
หายใจออก
ถูกบีบมา อ่าพยายามอย่ายกสะบักออกมาครับอ่าหลังติดอยู่ตลอดใช่โฟกัสที่หน้าอก
นี่นะ
ดี ดึง smooth นุ่มๆดีดีครับแล้วก็ press ออกมาหายใจออก ออกทางปากเวลาหายใจออกออกทางปากนะครับทุกคน
นี่ติดไหมอย่างนี้โอเคไหม
อ่า ดีครับสิบสองครั้งทำไปสองครั้งอย่าช้าเกิน
สองโหสองก็ตายแล้ว
อย่าช้าเกินอย่าช้าเกินช้าเกินอ่าอันนี้
สาม
dynamic ถูกมุมถูกแล้วก็ slow ได้ดีมากครับยิ่งช้ายิ่งหนักครับทุกคน feeling การบีบกล้ามเนื้อโฟกัสกล้ามเนื้อให้โดนสี่ ดีครับทำไปอย่างนี้สามหรือสี่เซตครับทุกคน ก่อนหน้านี้ควรจะมีการยืดเหยียด stretching หรือ warm up ก่อนนะครับอ่า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพี่วิทย์จะมาแนะนำการ
ใช้
stretching การ warm up cool down หลังแล้วก่อนอีกครั้งหนึ่ง
เจ็ด
ดีเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วมา
หนีบไว้
นี่มา
หนีบไว้แปด
แปดอ่าพยายามเปิดศอกเล็กน้อยครับครูฉิงอย่าเจ็บอ่า
เปิดสองเล็กน้อย
บีบสะบักเปิดศอกอ่าถูกต้องนั่นแหละ
เก้า
มุมไหนที่มันโดนสุดคือมุมนั้นนะครับอกมันจะตึงสุด อ่ารู้สึกอกตึงยืดไว้
สิบ
ดีหายใจเข้าติดนิ่งอีกสองทีครับดี
กี่ทีนะพี่ ไปจะออก
มา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เก่งมากครับครูชิง ทีหนึ่ง
สอง
สิบสองบีบอ่าแล้วค่อยดึงบาร์ลงวางทีละข้างก็ได้ครับ safety วิธีการวางบาร์คือวางทีละข้างมันจะได้
ทีละข้าง ทีละข้าง
อ่ามันจะไม่เจ็บ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับครูชิง อ่าอันนี้คือเป็นฟอร์มที่พี่วิทย์ให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทำครั้งแรกถือว่าผ่าน
เย
เนื่องจาก
้
อาจจะเป็นเพราะว่าพี่วิทย์แนะนำสำหรับมือใหม่ให้เล่นพวก machine ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมัน fix มุมไว้
อ่า
มุมมันจะดิ้นไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิด
ดิ้นน้อยๆดิ้นน้อยๆ
ใช่ถ้าเกิดครูฉิงมาใช้พวก free weight เลยอ่ะครูฉิงต้องมีเรื่องเหนื่อยในการ control มันจะบาร์จะหนีซ้ายหนีขวาได้หมดเลย
อืม
ฉีกออกข้างอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นพวก dumbbell press อะไรพวกนี้มันจะเล่นยาก
เมื่อกี้สิบสองเนี่ยพี่
อ่าใช่ครับสิบสอง
กี่เซตนะครับ
เออทำสักสี่เซตครับมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้องใช้เขาเรียกอะไรทำให้กล้ามเนื้อมัน fail หรือหมดแรงจริงๆ
โอ้เช่สี่เซตเซตแรกก็ยอกแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ผมว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะสี่เซตก็หมดเวลาละ
เดี๋ยวอันนี้ทำให้เห็นทำให้เห็น
ทำแบบนี้นะ สี่เซตนะ
อ่า
เมื่อกี้เซตแรกไปแล้วเซตต่อไปเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูตอนหลังเลยว่าสี่เซตแล้วสภาพเป็นยังไง
อ่าใช่เดี๋ยวผู้ชิงจะถอดเสื้อแล้วก็โพสท่าให้ดูว่ากล้ามมันขึ้นไหม
ไป โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งเนี่ยเขิน
<laughs> ล้อเล่น
ไป
<laughs> ไปครับต่อ
ท่าเดียว ไปแล้วมาเอาแล้วอะไรมาวะเนี่ย อะไรมาวะเนี่ย เช่
เป็นท่าที่เราเรียกว่าเอ่อ กล้ามเนื้อช่วงล่างก็คือ lower body นะครับพี่วิทย์จะมาแนะนำให้เอ่อครูชิงแล้วก็ เอฟ ซี ครูชิงนะครับ <laughs> ให้เล่น dumbbell squat กันทุกคนมานี่เบาๆ
ดัมเบล
สามสิบแปดกิโล อันนี้เบาหวิวเลย
ระดับคนลากแบบเครื่องบินน่ะแล้วมาบอกเราว่าเบาหวิวอ่ะบ้าบอว่ะ
อ่าวิธีการขึ้นบาร์หรือขึ้นน้ำหนักนะครับให้ย่อขา แขนตึงย่อขาแขนตึงตัวตรงแล้วก็ยกดัมเบลขึ้นมาเอ๊บ เย่อขึ้นมาแล้วก็ มาที่หน้าขาปลายเข่าย่อเข่าลงไป เห็นไหมย่อเข่าไปนี่คือขึ้นบาร์แล้วก็ส้นมือเข้ามารับเนี่ยเอี้ยวตัวส้นมือมารับปุ๊บแล้วก็ใช้ขาบีบขึ้นไป พร้อมแล้วดึงน้ำหนักลงปุ๊บ บีบหนีบตูด อ๊บหย่อนตูดลงไป อ๊บ
สามเซต
เบาๆ ไป ฮึบ บีบนับหนึ่ง ฮึบ นับสอง ไป ฮึบ นับสาม ฮึบ นับสี่ มาฮึบ นับห้า ฮึบ นับหกดีครับ ไป ฮึบนับเจ็ด ฮึบ นับแปด ไป <laughs> นับเก้าหยัง
ไปนะ
นับสิบ
สิบเก่งมากครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสุดยอด
สิบสอง ยังไม่ครบเซต
เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
นี่ประมาณประมาณนี้ครับหนึ่งเซตครูชิงเก่งมากทุกคน
สุดยอด
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็น weight training นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมีอะไรที่แบบง่ายสำหรับเล่นที่บ้านได้ด้วยเดี๋ยวพี่วิทย์จะแนะนำให้แต่ว่ายากแล้วเหนื่อยกว่าแล้วก็
ได้ครับ
burn fat ดีมากทุกคนเหมาะสำหรับครูชิงที่ต้องการพุงหมาน้อยหายไปอ่าเราจะเป็น bodyweight แล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นการออกกำลังกายแบบฝึกความทนแล้วก็ burn fat ครับเดี๋ยวตามไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังเหลืออีก ผมยังเหลืออีกสองเซตใช่ไหม
อ่าใช่ครูชิงทำให้จบแล้วเดี๋ยวเราไป
อีกสองเซต
bodyweight กัน
โอเค ขอไปทำก่อนนะครับ
ปากซีด
โอ้
<laughs> พูดลิ้นพันแล้วอ่ะ
โหดมาก ท่าที่สองก็เหงื่อชุ่มแล้วนะเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย มือสั่นแล้ว มันมากกว่าปกติที่ผมเคยเป็นไงแต่ตอนนี้เราจะมาท่าที่สามกันครับ เป็นท่าก้นนะ นี่พี่วิทย์กำลังเคลียร์ให้อยู่ดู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  นั่นนั่นนั่นนะ
อันนี้จะเป็นท่า hip thrust ครับทุกคนไปบริหารกล้ามเนื้อก้นกันผู้หญิงชอบเล่นกันท่านี้ต้องบอกว่าผู้หญิงเล่นได้หนักกว่าผู้ชายในบางคนนะบอกเลยเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะมีก้นมีสะโพกที่สวยและแข็งแรงแต่ผู้ชายบางคนไม่ค่อยชอบเล่นกันก้นมันก็เลยทำให้ก้นแฟบใส่กางเกงยีนแล้วไม่สวยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้ไขจุดตรงนั้นกัน ครับวิธีการก็คือนอนหงายแล้วก็เอาสะโพกไปวางบนบาร์แล้วก็หย่อนแล้วก็บีบหย่อนแล้วก็บีบหย่อนแล้วก็บีบคือขมิบก้นนั่นเองทุกคนมันเหมือน squat ที่ครูชิงทำเมื่อกี้พี่วิจะพูดประจำเลยก็คือให้บีบตูดบีบตูดหรือโฟกัสที่ตูดนั่นแหละอ่า
อ่า อ่า จริงๆเมื่อกี้อันที่ทำแบบถูกๆอ่ะพี่วิทย์ทำให้ดูแล้วนะ
อ่า
เพื่อนๆดูอันนั้นเป็นเมนนะครับเพราะว่าเราเราจะมานั่งดูแบบ ทุกครั้งในการถูกไม่ต้องละมาดูความทรมานของผมกันละกัน
อ่านั่นแหละเท้าตรงถูกต้องครับดีกลางขาดี
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วบิด
นี่เหรอ
หย่อนไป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 
ย้อนอีก
หย่อนอีกหย่อนอีกหย่อนอีก
อ่าโอเค
อ่าแล้วบีบขึ้นด้วยก้น
อึ๊บ หนึ่ง
อ่าหนึ่งสวย
โอ้โห
ย้อนย้อน
ขอห้าทีก่อนได้ไหม
ได้บีบขมิบตูดให้สุดเลย
สอง
ให้ให้ขนานพื้นเลย
ไป
ไป
สาม
สาม ดี ไป
สี่
ดี มา
ห้า
ดีโอเค
หก โห
อ่ารู้สึกเป็นไงครับก้นก้นแน่นขึ้นไหมอ่า ก้นมันจะถูกการยืดยืดหดยืดหดครับมันทำให้บริหารก้นทำให้กลมสวย
ยืดพี่แล้วอย่างเงี้ยห้าทีนี้ได้เว้ย
ครับ อ่าอ่า
แต่แต่แต่โดนทุกเม็ดเลยนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
ใช่
สำหรับมือใหม่อย่างผมนะผมว่าถ้าเกิดทีที่เจ็ดอะ
ครับ
ผมว่าผมจะลันละ
อ่า
แม่งหนีแน่นอน
ไม่แต่แต่ฟอร์มฟอร์มที่คุณสิงห์ทำเยอะคือค่อนข้างสมบูรณ์ถือว่าโอเค
ใช่ปะ ผม
หย่อนได้อีกนิดนึง
อ่าผมอะมันผมมาบอกแล้วว่าผมมั่นใจเรื่องของฟอร์มเพราะว่าเราเต้นมาแต่
อ่า ครับ
แต่พอมันแบบ เหมือนมันหนีตายอะ
อืมอืมอืมพอมันหนักจนหมดแรง
เอองั้นผมถามพี่วิทย์อย่างนี้ คือ สำหรับเต้นนะครับทำเยอะ
ครับ
แต่ไม่ถูกไม่ดี
อ่า
ไม่ไม่เกิดประโยชน์อย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ของพี่ของพี่วิทย์เหมือนกันป่ะ
เอ่อจริงๆคล้ายๆแต่ว่าการเล่นเวทนะคือมันมีชุดโปรแกรมมันอยู่
ครับ ครับ
อ่าอย่างที่ผมให้ไปคือในเรื่องของโปรแกรมเนี่ยจำนวนแปดครั้งสิบสองครั้ง
อืมอืม
ไอ้คือเนี้ยโปรแกรมเนี้ยต้องยืนไว้
อ่า
แต่เราอาจจะไปในเรื่องของโฟกัสก็คือใช้น้ำหนักที่เหมาะกับแต่ละบุคคล
สรุปให้เพื่อนๆฟังนี้ก่อนละกันก่อนจะไปต่อจากนี้ก็คือว่าจำนวนครั้งคือเรื่องของโปรแกรม
ครับ
ซีเรียสครับ
อ่า
แต่ต้องไปปรับที่เรื่องของน้ำหนัก
ใช่
อ่าอันนี้เอาจริงผมไม่เคยเข้าใจนะนี่ผมเพิ่งมาเข้าใจจากพี่วิทย์ครั้งแรก
ครับ สำหรับ weight training จะเป็นลักษณะนี้
อ่ายังไงก็ผมว่าติดตามช่องพี่วิทย์อะดีสุด
ครับ
นะครับแล้วแล้วก็อย่างพี่วิทย์เขาน่ารักมากมีอะไรถามเขาเลยนะ
อืม
พิมพ์ถามเขาเลยเขาไม่ตอบหรอก
อ่านั่นแหละ
หยอกหยอกเขาตอบเว้ยเขาตอบเขาตอบทุกคน
<laughs>
นะอ่ะไปต่อครับ
ไปครับ
โอ้ย
เดี๋ยวจะเป็น bodyweight แล้วทุกคน
โอ้
มันเขาบอก มาครับทุกคน
ขี้โมเนาะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวจะเอาให้ตาย
โคตรขี้โมเลย ผมก็พูด ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะมีประมาณสามท่าคุณชิงสำหรับชุดนี้นะครับเราเรียกว่า body weight เคลื่อนที่เป็น
ครับ
ใช้น้ำหนักตัวเองในการเล่นนะครับทุกคนอ่าอันดับแรกง่ายๆก่อนเลยครับทุกคนอันนี้เริ่มจากเป็นบริเวณกลางลำตัวก่อนครับง่ายๆเลยนะ
ครับ
ให้ขาตึง
ขาตึงครับ
ไม่ไม่ยกนี้นะอ่าขาตึงแล้วก็แตะ
นี่ครับ
แตะ
แตะนี่ครับกี่ทีครับ
แตะ แตะทำไปเรื่อยๆครับเราจะนับสามสิบวิอ่าเราเรานับสามสิบวิเรานับเป็นหนึ่งชุดแล้วเบรกสิบวิ
อุ้ยนี่ไงสุดยอด สามสิบวิ
อ่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนดูนาฬิกาให้อ่าอันนี้ท่าแรกคุณชิงยังไม่พอ
โอเค ขาแรกขาตึง ขาตึงห้ามงอ
อ่าอ่าอันนี้ประมาณนั้นไม่งอไม่งอไม่งออ่าอันนี้ทำให้รู้ก่อน
งอไม่ได้ ตึง ตึง
หนึ่งท่าแรกมันเป็นชุดนะครับชุดละสามท่า
ครับ
อ่าท่าที่สอง ฮึบ
โอ้โห
ฮึบอ่าฮึบสามสิบวิ
เป็นลิงเลย
พักสิบวิอันนี้ท่าที่สองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าลองดู
นี่
เอ่อพยายามหย่อนก้นครับไม่ก้มหลัง
หย่อนก้นครับ
หย่อนก้นไม่ก้มหลังถูกอันนี้ดีขึ้น
หย่อนเกินไปปะเนี่ย
อ่าอันนี้ท่าที่สองครับ
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอย่างนี้หรืออย่างนี้
หย่อนไม่อย่างนั้น
อย่างนี้
ใช้หย่อนเพื่อที่ย่อขาเราต้องย่อขาเนี่ย
ไอ้เดี๋ยว
เราย่อขาลงไปหาอ่าย่อขาไม่แตะพื้น
นี่เหรอ
ย่อขาไม่แตะพื้นอ่าเห็นไหมย่อขาไม่แตะพื้น
นี่ แล้วชิดก็ต้องชิดเมื่อกี้อ่ะปุ๊บ
ต่อไปท่าที่สามท่าจบ
มาพี่
ท่าง่ายสุดของวันนี้ครับทุกคนรับรองในสามท่านี้มาวนลูปสามครั้ง
เบอร์บี้
ฮึบ
เบอร์บี้เออ
หนึ่ง ฮึบ ฮึบสอง
ต้องโดดขึ้นเหรอ
สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ฮึบห้าประมาณนี้อีกสามสิบวิ พักสิบวิแล้วก็ทำสามชุด อ่าแค่เส้นแค่เส้น
พี่ครับ เราไม่ได้แข่งกันนะครับพี่ ผมไม่สามารถแข่งกับพี่ได้นะฮะ
อ่า <laughs> นี่บอกก่อนคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องถามครับเรื่องอายุผม
เออ โคตรฟิตอ่ะบอกเลย
ฟิตอยู่แล้วครับดูก็รู้ครับพี่
พร้อมไหมทั้งคู่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ท่าแรก
สามสิบวิพร้อม
อ่าสามสิบวิ นับนะผมเริ่มเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำใจก่อน
ลีลาจัดเห็นไหมเพื่อนๆ ให้ <laughs> กำลังใจครูชิงหน่อยครับผมว่าอย่างไรครูชิงก็แพ้คุณอามาสามสองเริ่ม
มา ไป เฮ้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 
ไป
เออเฮ้ย
มาครูชิงเร็วสู้ๆหน่อย สู้ๆหน่อยเร็ว
ไป
ห้าวิท้ายสามสองหนึ่งเยี่ยมยอดครับจบคอร์สครับสุดยอด
ยึบ โอ้โห ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับคุณอาสุดยอดมากคุณอาคุณอาดูไม่เหนื่อยอ่ะ เออเหนื่อยกันครับอันอันนี้ถือว่ามันเป็นคลาสที่แบบยาวหน่อยสามสิบวิถือว่ายากอยู่จริงๆอย่างคุณอาน่าจะสักยี่สิบ
โอ้ ผมเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> นี่โอ้มีเบรกแดนเออสุดยอดยอดไอ้นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงบ้างครับคุณชิงหลังจากผ่าน bodyweight ของเราไป
ก็ถ้าถามผมผมว่า ผมว่า bodyweight สำหรับที่พี่วิทย์ให้ผมทำอ่ะ
ครับ
ผมสำหรับผมผมถนัดกว่ายกเยอะ
อ่า
มันอาจจะเป็นความคล่องตัวของผมเลย
มันคือการ movement ร่างกาย
อ่า
แต่วันนี้คือเป็นโปรแกรมที่ยากนิดนึงเพราะว่าพี่วิทย์เพิ่มเวลาให้มันนานขึ้น
ครับ
จากปกติพี่วิทย์ไปเซตให้คนอื่นเนี่ยคือยี่สิบวิต่อหนึ่งหนึ่งชุด
อ่า
อันนี้ครูชิงโดนสามสิบวิไปเออเอาเอาเป็นว่าอันนี้วันนี้นะครับเป็น
อืม
basic เบื้องต้นในการปูพื้นฐานให้ครูชิงเอาไปออกเองที่บ้านได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ weight การจัดระเบียบร่างกาย
ครับ อ่าผมผมผมรู้เยอะเลยนะผม
อ่า
สิ่งที่ผมไม่รู้มาก่อนนะเอาจริงผมผมรู้เยอะขึ้นเยอะเลย
อ่ามันได้รู้จักโฟกัสครับครูชิงจะได้เข้าใจว่าคำว่าโฟกัสกล้ามเนื้อให้โดนเฉพาะส่วนมันเป็นยังไงแล้วก็
ครับ
อีกอย่างนึงก็คือการที่เราไม่มีอุปกรณ์เลย เราสามารถที่จะใช้เรื่องของ weight training ของตัวเอง มาออกกำลังกายด้วยการ movement พวกนี้ครับทำให้มันต่อเนื่องแล้วทำให้มันเกิดการเหนื่อยต่อเนื่อง มันก็คือ cardio อีกอย่างหนึ่งแล้วก็
อ่า
อะไรไม่รู้ชิงมันทำให้เราเนี่ยดึงเอาไขมันในร่างกายไปใช้ได้ดี อ่า
ผมต้องฝากช่องพี่วิทย์ไปด้วยนะครับ
ครับ
วิทยาชื่อพี่เขาคือวิทยาบ้าพลังแต่ชื่อช่องเขาชื่อว่า
Big Muscle Go Away
Big Muscle Go Away
Go Away ใช่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์ครับ กิจกรรมเที่ยวออกกำลังกาย
ครับ
พากินพาเที่ยวแล้วก็นี่แหละ มีไลฟ์สไตล์ในฟิตเนสซะส่วนใหญ่ ก็ฝากติดตามชีวิตไปด้วย
ดูกล้ามปูเขาแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ก่อนก่อนก่อนจากไปวันนี้เมื่อกี้เราสัญญาไว้แล้วนี่ว่า
ครับ
เราจะถอดเสื้อโชว์กล้ามให้เขาดูใช่ป่ะ
อ่า หลังจากออกกำลังกาย
ว่าหลังจากออกกำลังกายแล้ว
เอาเป็น before after อีกสักหนึ่งปีไหมครูชิงทำเป็น
ได้
challenge หนึ่งปี ก็ครูชิงอาจจะสักสามเดือนอัปเดตคลิปสักทีหนึ่ง
สับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาหาพี่วิทย์บ่อยๆแหละไม่ต้องห่วง
อ่า อ่าฝากติดตามไปเรื่อยๆครับ ก็คือใช
อาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งอะไรก็ว่ากันไป
่ อ่า
แต่ว่าตามที่สัญญาไว้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องเบ่งกล้ามให้เพื่อนๆดู
อ่า ดูดิ
ดูดิว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหน
นี่ ไปแอบใส่เสื้อกล้ามมาแล้ว
นะครับ
อ่านแอน
Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.